ครับสวัสดีครับ มาพบกับช่องเอิร์ธสายจกนะครับ
ตั้งแต่หกโมงสามสิบครับพี่น้อง ติดโดยอาจารย์เอิร์ธของเราสายจกนะครับทีนี้ รอทุกวันนะครับ ใส่ถุงเท้าผ้าใบ เกงยีน เสื้อยาว
มาดูนะครับ คูโบต้า เอ็ม เจ็ดสิบ ครับ ทำทางครับ นี่ก็งานปากบ่อนะครับนี่ วิ่งใกล้ๆครับรถก็ โอ้รถรถดำหกคันครับ ก็ ตื่นมาขุดตั้งแต่ ที่สี่ครับ ที่สี่ที่ห้าอ้าวลูกพี่ ถอยไม่ดูกันเลยเลยรถดำก็มารถไถก็ไปครับ เดี๋ยวก็ชนกันเละตุ้มเป๊ะอีก ก็ งานประมาณพันเที่ยวครับงานปากบ่อครับ ต้องใส่ โอ้ดินน่วมมากครับ เกตยังไงก็ไม่อยู่ครับต้องปูเอาดิ ต้องเอาดินมาปูครับ ถึงจะอยู่ โอ้โหดจัดโหดจัด ดูครับ โอ้ขนาดรถไถวิ่งน่วมมากเลย โอ้ ไม่อยู่หรอกหรอกพี่ ดินน่วมมากเลยเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องเอสสายจกด้วยนะครับสวัสดีครับ